ประวัติหลวงพ่อชุมพรวัดป่าอรุณธรรมพอสังเขปพระอาจารย์ชุมพรแห่งวัดป่าอรุณธรรม พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคมพระสายป่าที่มีจุดมุ่งมั่นเฉกเช่นเดียวกับครูบาอาจารย์ตำนานพระสายป่าเช่นหลวงปู่มั่น พระอาจารย์ฝั้น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาวและอื่นๆ ประวัติพระอาจารย์ชุมพรสันตสีโลนามเดิมนายชุมพร ภูแซมศรีฉายาสันตสีโลหรือนามตามสมณศักดิ์ว่าพระครูอรุณธรรมาภินันท์เกิดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ขึ้นหนึ่งค่ำปีฉลูอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เวลา สิบสี่จุดสี่ศูนย์ น ที่วัดป่าธรรมนิมโตกโทก ตำบลนาขาม อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อุปสมบท เมื่ออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีพระผู้อุปัชฌาย์ พระครูจิตสังวรคุณ พระกรรมวาจารย์ พระครูสุริวัฒนธรรม พระอนุสาวนาจารย์ พระณรงค์ศักดิ์ทิตวีโรนับแต่อุปสมบทท่านได้ปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนพระศาสดาอย่างเคร่งครัดและยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรปฏิปทานงามจนได้รับการยกย่องจากผู้ศรัทธาทั้งหลายหลังจากที่ได้อุปสมบทพรรษาแรกก็ได้มาจำพรรษาที่ที่พักสงฆ์อ่างมโนราพรรษาที่สองก็ได้ธุดงค์ไปที่ในป่าช้ามุจลิน วัดมุจลินพรรษาที่สามก็ได้ที่ลงไปที่วัดคูหาพานิพพานภูแฝด พรรษาที่สี่ก็ได้ธุดงค์ไปที่วัดป่าบ้านพึ่งไคนุ่นพรรษาที่ห้าที่ถ้ำผาปล่องเชียงใหม่พรรษาที่หกวัดป่าเขาน้อยพิจิตรพรรษาที่เจ็ดที่พักสงฆ์เขาเขียวพิจิตรพรรษาที่ท่านก็ได้ธุดงค์มาถึงป่าหนองบัวปัจจุบัน พรรษาที่แปดที่ป่าหนองบัวแห่งนี้ณปัจจุบันแล้ว ก็ได้ก่อตั้งวัดจนถึงทุกวันนี้เพราะว่ามีโยมผู้ใจบุญเกิดศรัทธาได้ถวายที่แห่งนี้ให้ท่านได้จำพรรษาเพื่อปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพุทธศาสนาจนถึง ทุกวันนี้ในด้านการศึกษาวิชาหรือการปฏิบัติแบบพระสายป่าท่านได้เรียนศึกษากับพระอาจารย์หลายๆองค์อาทิเช่นหลวงปู่จันทาถาวโรวัดป่าเขาน้อยตวังสายพูนอำเภอวังสายพูนจังหวัดพิจิตรเหตุเพราะหลวงปู่จันทาท่านเป็นศิษย์เอกหลวงปู่ขาวอนันโยแห่งวัดถ้ำกลองเพลแน่นอนว่าการที่จะศึกษาวิชาหรือฝึกจิตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พระอาจารย์ชุมพรก็ทำจนสำเร็จและเป็นที่ยอมรับของหลวงปู่จันทาถาวโรในฐานะศิษย์เอกพระเกศอาจารย์อีกองค์ของท่านคือหลวงปู่สมหวังหรือเรียกตามภาษาชาวบ้านว่าหลวงตาหวังสนตมโนวัดป่าคำเก้ามงคลวัดปก ห้าเก้ามงคลบ้านโนนเที่ยงตอนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ หกหลวงตาที่กล่าวมาท่านเป็นศิษย์รูปเดียวที่หลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังท่านดูแลและให้การอบรมในด้านจิตวิชาเป็นอย่างดีการที่จะเรียนกับหลวงตาหวังก็เช่นกันจะต้องมีใจที่อดทนและฝ่าฟันอย่างสูงถึงจะสำเร็จในการเรียนจิตทางสายนี้หลวงปู่แหวนนั้นท่านมีอภินิหารมากมายซึ่งหลวงตาหวังก็เช่นกันจนเป็นที่ล่ำลือถึงความอภินิหารในเรื่องต่างๆพระอาจารย์ชุมพรได้ฝึกร่ำเรียนวิชาหรือฝึกจิตขั้นสูงจากหลวงตาหวังจนสำเร็จและเป็นประที่หลวงตาหวังให้ความ รักความเอ็นดูอีกด้วยพระอาจารย์อีกหนึ่งท่านที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยคือหลวงปู่อ่ำวัดป่าเขาเขียวในช่วงที่ได้ได้ธุดงค์ไปในที่ต่างๆหรือแม้จำพรรษาอยู่ที่วัดนั้น ท่านจะเข้าไปเรียนกรรมฐานการฝึกจิต และเรียนวิชาจากหลวงปู่อ่ำธรรมกาโมหรือพระครูสันติวัญญาณวัดป่าเขาเขียวจังหวัดเพชรบูรณ์มิได้ขาดสายหลวงปู่อ่ำท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นรวมถึงได้รับการฝึกมาจากหลายๆอาจารย์เช่นหลวงปู่พรหมจิรปุญโญที่วัดประสิทธิธรรม หลวงปู่ฟั่นอาจารโรวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครหลวงปู่อ่อนยานสิริวัดป่านิโครธารามจังหวัดอุดรธานีเป็นต้น สาเหตุที่ทำให้พระอาจารย์ชุมพรท่านได้มาเรียนกับหลวงปู่อ่ำนั้น ก็คือหลวงปู่จันทาท่านเป็นสาธรรมิกกับหลวงปู่อ่ำนั้นเองท่านทั้งสองมักจะไปมาหาสู่กันเสมอรวมถึงการแลกเปลี่ยนวิชากันเสมอมาหลวงปู่ทั้งสองกล่าวชมพระอาจารย์ชุมพรอย่างมากและถ่ายทอดสอนรบวิชาและการฝึกจิตอย่างเต็มความสามารถถึงขนาดพระอาจารย์ทั้งสองพูดกับลูกศิษย์ว่าต่อไปภายภาคหน้าท่านชุมพรจะเป็นกำลังสำคัญแก่พระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งแก่ชาวบ้านในอนาคตแม้ว่าพระอาจารย์ชุมพรท่านจะเรียนสรรพวิชามามากเพียงใดแต่ท่านก็ไม่เคยโอ้อวดวิชาใดๆท่านมักจะเป็นพระที่ฝึกสมาธิอยู่ตลอดเวลาสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะอยู่สถานที่ใดๆท่านมักจะกำหนดจิตให้นิ่งอยู่ได้เสมอแม้ว่าสถานที่นั้นจะมีเสียงดังวุ่นวายก็ตามถ้าจะย้อนกลับไปที่วัดป่าอรุณธรรมนั้นเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะท่านสาเหตุที่ท่านจะต้องมาสร้างวัดณที่แห่งนี้คือมีชาวบ้านคนหนึ่งมอบที่ดินเพื่อให้ท่านสร้างวัดในตอนแรกท่านปฏิเสธเหตุเพราะท่านชอบธุดงค์มากกว่าแต่ผู้ถวายที่ดินก็จะยืนยันอยากจะสร้างที่ดินผืนนี้ ให้เป็นวัดในเวลานั้นการสร้างวัดไม่ใช่เรื่องง่ายแค่สำนักสงฆ์ก็ยากมากแล้วท่านเลยตั้งจิตจนนี้ มิตรเห็นหลวงปู่มั่นในนิมิตหลวงปู่มั่นให้จุดย้อมผ้าสมัยนั้นพระสายป่าจะต้องย้อมผ้าเองผ้าที่ใช้จะเป็นผ้าดิบผ้าห่อศพเป็นต้นท่านจึงได้ปฏิบัติตามในนิมิตที่เห็นในเวลานั้นเป็นฤดูฝนจะจุดไฟก็ยากมากนักเพราะไม้ขีดไฟชื้นมากจะแทบไม่ติดจุดจนเหลือไม้ขีดก้านสุดท้ายท่านจึงภาวนาอีกหนึ่งครั้งจนสุดท้ายไม้ขีดไฟนั้นติดจึงได้ย้อมผ้าเป็นผลสำเร็จจึงเป็นที่มาของการสร้างวัดป่าอรุณธรรมมาถึงปัจจุบันในแรกๆนั้น ท่านอยู่เพียงแค่เพิงไม้เล็กๆจนในที่สุดด้วยความอุตสาห์ท่านก็พัฒนาเรื่อยๆมาจนเป็นวัดสำเร็จและได้รับ บสมณศักดิ์ตามลำดับต่อมาที่พระครูอรุณธรรมาภินันท์เป็นที่พึ่งพิงแก่ชาวบ้านและลูกศิษย์ลูกหาจนถึงปัจจุบัน เรื่องเล่าหลังวัดขอนำเสนอเรื่องราวนี้ผ่านช่องทางเพจ Facebook เรื่องเล่าหลังวัดและช่องทาง YouTube เรื่องเล่าหลังวัดขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ